สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ อยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะฮะหรือว่าช่อง YouTube หกล้อจันทบุรีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ กับงานถอนต่อยางแปลงนี้นะฮะ ต่อยางใหญ่เท่าถังน้ำมันนะครับ นี่จะถอนหน้าแล้งนี่ลำบากเลยนะฮะอ่ะ ก็หลายๆคลิปนะครับ ผมให้ สำหรับน้องน้องๆนะครับ ผมน่าจะน้องๆเลยแหละนะฮะ ไม่รู้ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับ คอมเมนต์เข้ามาบ่อยมากนะฮะให้ผมสอนเอ่อ ขับนะครับ เดี๋ยวจะสอนทุกเช้าสอนทุกคลิปนะครับ เวลาผมถ่ายนะฮะว่าจะโยกไปทางไหนมั่งนะครับ ตัวไหนโยกตัวไหนลงตัวไหนขึ้นตัวไหนบุงกีตัวไหนอาร์มนะครับ จะสอนทุกเช้าแล้วก็ดูทุกคลิปคิดว่าน่าจะเป็นนะฮะ <laughs> สำหรับพี่ๆที่เคยไปเป็นแล้วก็ไปเป็นไงครับ ก็ สำหรับน้องๆที่ไม่เป็นก็ดูเอาเด้อ พี่ก็มาถ่ายให้ดูทุกเช้านี่แหละนะฮะ อ่ะ เริ่มนะครับ ก่อนจะนั่นเอาตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับ ตัวล็อก control <laughs> อ้าวนี่ยกขวามือยกนะ นี่ มองเห็นอยู่มั้ง ลงนะครับ อ่าโอเค เข้าบุงกีเข้า บุงกีออกนี่ พื้นฐานไปก่อน อาร์มออก อาร์มเข้า หมุนซ้าย หมุนขวา ตัวเดินก็ต้องดูล้อน้ำด้วยนะครับล้อน้ำหันไปทางไหนก็เดินไปนั่นเดินหน้า ถอยหลัง เนี่ยมีประมาณนี้นะครับเบื้องต้นนะฮะมาตรฐานพื้นฐานนะครับ น้องๆก็ดูเอานะฮะ โอเค ดูในคลิปเอากอดูเอา <laughs> แล้วก็ อะไร เออเมื่อกี้จะพูดถึงอะไร เดี๋ยวนึกลืมไปแล้ว ก็เบื้องต้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะน้องๆหรือว่าพี่ๆนะฮะที่ยังไม่เป็นนะครับผม ผมว่าหลายคนเลยนะที่ที่ยังไม่เป็นนะครับที่ที่ไม่มีโอกาส ใจรักนะครับใจรักแต่ไม่มีโอกาสไม่มีอ่า อ่า ไม่รู้จะไปดูที่ไหนนะฮะ ก็มาดูช่องพี่ได้นะครับผม อยากรู้อะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็เดี๋ยว ทุกเช้าตอนที่พี่จะถ่ายคลิปในเก๋งนะครับพี่จะพี่จะ สอนประมาณนี้ทุกเช้าทุกคลิปนะครับเผื่อน้องๆพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆที่ อยากขับนะครับ อยากขับหรือเป็นความฝันเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กนะฮะ ผมว่าผู้ชายทุกคนนะครับเด็กๆทุกคน ต้องชอบอยู่แล้วนะฮะไอ้พวกรถขุดเนี่ยนะฮะ เพราะว่าเราไม่ต้องไป มองคนอื่นหรอกเรามองสมัยเรา สมัยตอนที่เราเด็กๆอ่ะเราก็ชอบเหมือนกันนะเห็นรถขุดเห็นพวกเครื่องจักรไปอยู่ที่ไหนก็โอ้ข้าวปลาไม่ต้องกินนะครับไปนั่งดูได้ทั้งวันแหละ นั่งดูแล้วเมื่อก่อนนี่ไม่ฝันอะไรหรอกนะ สมัยเด็กๆนี่เขาไม่ได้ฝันว่าอยากขับหรอกฝันว่าอยากนั่ง <laughs> อู้อยากนั่งรถขุดสักครั้งนะนั่งตรงถังน้ำมันก็ได้ขอให้เขานั่งไอ้ขอให้ คนขับให้นั่ง <laughs> ไอ้ฝังถังน้ำมันก็นั่งนั่งได้ทั้งวันแหละนั่นน่ะนั่งแดดร้อนก็นั่งนั่นแหละความชอบเนาะ แต่ถ้าได้นั่งในเก๋งเนี่ยคงจะเป็นบุญมากเลยสมัยก่อนนะตอนเด็กๆโอ้ เป็นความฝันเลยนะอันนี้ผมเข้าใจเลยนะคนที่ชอบคนที่คลั่งไคล้ในรถขุดนะครับ ดูทุกเช้านะครับติดเหมือนละครนะวันๆนะดูแต่คลิปไมโครเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรนะคือทำอยู่แต่ว่าคือ ส่วนมากแล้วใช้เวลา ในการดูคลิปรถ ซะเยอะนะฮะ อย่างผมเนี่ย เนี่ยผมขับทุกวันทุกวันหลายปีเป็นสิบสิบปีเนี่ยผมยังไม่เบื่อเลยนะผมยังดูรถขุดทุกวันเลย นะฮะ ขนาด ขับเองนะเวลาเห็นใครเขาทำงานนี่ต้องจอดรถแล้ววิ่งไปดูนะ คือชอบชอบในการดูนะครับ แต่ขับ <laughs> ค่อนข้างที่จะเบื่อแต่เบื่อไม่ได้นะเป็นอาชีพของเรานะครับ โอ้ มัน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 คือแบบ คนเรามันมันชอบไม่เหมือนกันเนาะ อย่างคนที่ ชอบรถขุด ก็อีกกลุ่มหนึ่งคนที่ชอบรถบรรทุกก็อีกกลุ่มหนึ่ง คนที่สไตล์ไปทางรถพ่วงก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับมันเป็นกลุ่มๆนะฮะ แต่ถ้าเป็นเครื่องจักรอะ เป็นเครื่องจักรส่วนมากจะดูได้หมดเลยเนาะถ้าเป็นเครื่องจักรคือไม่ว่าเครื่องจักรอะไรก็ดูได้หมดเลย แต่ถ้าคนที่ชอบไมโครจริงๆก็คือจะเน้นแต่ดูไมโครอย่างเดียวนะฮะ มันเป็นกลุ่มๆนะครับ บนโลกใบนี้นี่ไม่มีอะไรเขาไม่มีอะไรที่ชอบกันหมดหรอก <laughs> บางคนก็ชอบดูละครบางคนก็ชอบฟังเพลง อ่าบางคนก็ชอบดูหนัง บางกลุ่มก็ ชอบดูเครื่องบินอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ผมชอบดู ผมชอบดูอยู่สอง เกี่ยวกับพวกนี้คือผมชอบดูรถขุด รถอะไรก็ได้ที่เป็นเครื่องจักรอะครับชอบดูแล้วก็เครื่องบินผมชอบมากเลยเครื่องบินกับรถ เครื่องบินกับเครื่องจักรเนี่ยผมชอบดูมาก ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี อ่าทั่วประเทศนะครับ หรือว่าต่างประเทศด้วยนะฮะ อ่าสวัสดีแบบภาษาหลายๆภาษาเดี๋ยวจะไปหัดมาก่อนนะครับ สวัสดีเป็นภาษาพม่าเมงกะลาบา สวัสดีเป็นภาษาลาวสบายดี มือนี้อ่าค่อย สีนำพาพวกเจ้า อ่ามาเบิงภายในรถขุด <laughs> ของเจ้า CAT สามสองศูนย์ Next Gen ซุ่มเจ้าก็เบิงเอาเด้อ คอยได้นำซุ่มเจ้ามาเฮ็ดงานนำกัน <laughs> เฮ็ดงานนำกันถอนต่อยาง ซุ่มเจ้าก็เบิงเอาเนี่ยเมืองไทยคือสิเฮ็ดงานเอ่อประมาณนี้เด้อ <laughs> มันมี เอฟ ซี มี เอฟ ซี ลาวมาคอมเมนต์บ่อยมากเลยช่องผม นะฮะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมที่รับชมนะฮะ ชอบนะครับ อ๋อ งานนี้เราก็ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเราไม่ต้องรีบนะฮะช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับพี่น้องครับ เราไม่ต้องรีบไปไหนนะครับ เราทำวันละ แปดเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงพอกลับบ้าน ไปหา อาบน้ำ ผ่อนคลายนะครับดูหนังดูหนัง ถ้าเป็นหน้าแล้งอย่างหน้าฝนเนี่ยเราทำเราทำงานประมาณนี้ก็ ก็ เขาไม่ว่าเราหรอกนะฮะ ลูกพี่ไม่ว่าเราหรอกเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนนะฮะเล็งไปก็เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเจ้าของทุ่งเจ้าของที่เขาก็เข้าใจนะนะครับเป็นหน้าฝน คือเขาก็ไม่ได้เร่งรีบที่จะปลูกนะครับ และอย่างงานมันก็ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนหน้าแล้งนะครับไม่ได้มาจอคิวเหมือนหน้าแล้งเยอะนะฮะ และอย่างหน้าแล้งนี่คือเราสมควรที่จะลุยนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ อาชีพรถ รถขุดรถบรรทุก รถเกี่ยวกับดินอย่างเราเราเนี่ยคือมันต้องลุยนะครับลุยเก็บเงินนะครับ เก็บเงินเพราะว่าเราไม่รู้ว่าหน้าฝนนี่มันปีนี้มันเป็นยังไงนะครับ ปีหน้าแล้วมันเป็นยังไงนะฮะเราก็ถ้าได้โอกาสมีงานนะครับผมก็ เร่งทำนะครับ ส่วนเมียก็อยู่บ้านก็เก็บเงินดีๆเด้อผัวทำงานเหนื่อยนะฮะ <laughs> ฝากไปถึงเมียเมียทั้งหลาย <laughs> เดี๋ยวเผื่อเมียตัวเองดูด้วยนะครับ <laughs> ผัวทำงานเหนื่อยนะครับ เมียเก็บเงินดีๆนะครับ ใช้อย่างประหยัดนะฮะ เก็บเงินไม่ใช่ว่าเก็บตัวเองเผื่อตัวเองนะครับ เก็บเพื่อลูกนะครับ อนาคตของลูก เราเป็นพ่อแม่นะฮะ เราเราเกิดมา พร้อมกับความยากจนนะครับ เคยลำบาก <laughs> หาเช้ากินค่ำอด กินมื้ออดมื้อนะฮะ เราก็ไม่สมควรให้ลูกเราเป็นแบบนั้นนะครับ ก็พูดไปเรื่อยนะ <laughs> ถ้าได้พูดแล้วคือแบบไหลไปเลยผมอะ เมื่อก่อนเนี่ยตอนหัดตอนถ่ายคลิปใหม่ๆเนี่ยคือแบบพูดอะไรกันไม่รู้คือแบบไม่เป็น คือพูดแบบ งงๆอะท่านผู้ชมพูดพูดแบบเก๊กๆนะฮะ พูดแบบไม่เป็นตัวเองอะคือแบบไม่สไตล์ของตัวเองอะคือพยายามลอกเลียนแบบจากคนอื่นเขานะประมาณนั้นนะฮะ พอหลังๆมาเราเริ่มถ่ายคลิปหลายๆปีเข้าคือเรา คือเราได้ค้นพบนะครับ การที่เราเป็น ตัวของตัวเองนี่คือเป็นสิ่งที่เอ่อ เราไม่กดดันตัวเอง เป็นสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องไป เอ่อ จำนะครับ จำการกระทำจำคำพูดนะฮะจากคนอื่นเขานะฮะ ว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงพูดแล้วมีคนติดตามมีคนดูมีคนชอบนะครับ คือ สไตล์ของเขาคือคนที่ชอบชอบในเสียงชอบในในในน้ำเสียงชอบในการอธิบายเนี่ยคือ คนที่มีเอ่อเขาเรียกว่าอ่าเคมีตรงกันนะครับ เราจะไปลอกเลียนแบบไม่ได้นะฮะ ซึ่งเราได้ค้นพบว่า เราไม่ควรที่จะไปลอกเลียนแบบเขานะครับ ควรที่จะ เป็นของตัวเองตัวตัวของตัวเอง ตัวตนของตัวเองให้มากที่สุดนะครับ ส่วนคนที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไง เพราะว่าเขาไม่ได้ มีความตรงกันกับเรานะฮะ ส่วนคนที่ถ้าถ้าคนที่มีความเคมีตรงกัน คนที่มีความชื่นชอบ มีสไตล์การพูดมีความคิดที่คล้ายๆกัน เขาก็จะชอบเราเองนะฮะ คนทั้งร้อยนะครับผมไม่มีใครเขาคนทั้งร้อยไม่มี ไม่มีหรอกที่จะชอบเราทุกคนนะครับ ร้อยคนเนี่ย แต่ถ้าคนร้อยคน ชอบเราสักหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าสำเร็จนะครับถือว่ามีความสำเร็จฮะ ก็ถือว่าผ่าน แต่ถ้าคนร้อยคนชอบคนเดียวเนี่ยก็ไม่ไหวนะฮะแสดงว่าเราต้องปรับปรุงตัวเองแล้วนะฮะเราต้องเราต้องย้อนมองตัวเองแล้วแหละว่าตัวเรา <laughs> ตัวเราเป็นแบบไหนทำไมคนร้อยคนชอบเราแค่คนเดียวนะฮะ อันนี้เราต้อง พิจารณานะครับผม เมื่อก่อนนี่ผมคือแบบซีเรียสซีเรียสกับคำพูดมากเลยนะฮะ ซีเรียสกับคำพูดซีเรียสกับคอมเมนต์มากเลยคือแบบ บางทีกลัวมากเลยเวลาคนคอมเมนต์มาแบบไม่ดีไม่ดีไงคือ โมโหคือแบบโกรธมากนะฮะ แต่ว่าคือแบบ อืมพอเราคิดได้นะฮะเราคิดได้เราไปได้ไปอ่านหนังสือได้ไป ฟังคลิปจากคนที่เขาทำช่องใหญ่ๆดังๆนะฮะ ก็เขาก็อธิบายดีนะครับ ถือว่าเป็นอ่า เป็นคำสอนที่ดีอ่าเลยทีเดียวนะฮะ คือเราจะมัวไปแคร์คำพูดนะครับผม ของคนคนหนึ่งนะฮะที่พยายามอ่าเขาเรียกว่าบั่นทอนอ่าบั่นทอนความตั้งใจนะครับคำพูดเล็กๆนะฮะที่บั่นทอนความตั้งใจบั่นทอนอ่ากำลังใจของเราเนี่ยคือ ถ้าเราจะทำอ่าเราเราจะเดินหน้าต่อไปนี่คือเราไม่ควรที่จะไปแค่นะฮะคำพูดแบบ ที่ไม่สร้างสรรค์นะฮะ คอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์นะครับ เพราะว่าคนประเภทนั้นนี่คือแบบวันๆนี่คือแบบไม่ทำอะไรนะฮะได้แต่ติเตียนคนอื่นเขานะครับ ได้แต่ติเตียนคนอื่นเขา แล้วจะไม่ทำอะไรเลยนะเพราะว่าไม่กล้าที่จะลงมือทำเพราะว่าเราไปว่าคนอื่นไปเยอะนะฮะไม่รู้ว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่า อะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่ควรที่จะเอ่อถามว่าอ่าถามว่าจะจะให้โดนใจ เสมอไปมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะบางทีมันคือแบบคนเราความคิดมันไม่เหมือนกันเนาะ สิ่งที่เราให้กันได้ก็คือเอ่อ ความ อารมณ์รวยนะครับผมแล้วก็ให้อภัยกันนะคนเราไม่มีใครเขา ดีทั้งร้อยหรอกนะฮะ ก็ยอมมีสิ่งที่ผิดพลาดกันบ้างครับยอมมีสิ่งที่ สิ่งที่เราไม่รู้อาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างนะฮะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมของ ของสรรพสิ่ง <laughs> บนโลกใบนี้ เอ้พูดไปพูดมาไปเข้าไอ้หลักธรรมอีกแล้ว ให้ตายเถอะ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าโอ้ดูหนังมากไป อ่ะก็ฟัง ฟังคำบรรยายไปด้วยนะครับ อาจจะมีสาระไร้สาระบ้างนะฮะก็รับชมกันไปนะครับ แล้วก็รับชม บุงกีนะฮะ บุงกีกับฟันไมโครกระทบกับดินนะครับเสียงดัง จรวบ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 นะฮะ แล้วก็เสียงต้นไม้ครอบคราบครอบคราบ รับชมกันไปนะฮะ นี่ที่ถ้าถ้าเปิดกระจกออกนี่จะได้อรรถรสมากกว่านี้เลยนะเสียงบุงกีเนี่ยดังกรุงกริ้งกรุงกริ้งอยู่ข้างหูเนี่ย อันนี้เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปิดเออไม่ได้เปิดกระจกเนาะ เพราะว่าเออมันค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวนะฮะ เปิดกระจกนี่คือแบบเสียงชัดมากนะฮะเสียงต้นไม้เครือบ <laughs> เสียงอ่าบุงกีไมโครกล้องแกร่งแกร่งนะฮะ แล้วก็เสียงพวกไฮดรอลิกจะดังชา ชา เออคือผมมาไม่รู้ว่าทุกคนชอบเหมือนผมหรือเปล่านะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมชอบฟังเสียงอ่าเสียงกระบอกนะฮะเสียงกระบอกรถรถขุดอ่ะ เวลารถขุดทำงานมันจะดัง นะมันจะดังมันจะดังลมอ่ะ <laughs> ดังไฮดรอลิกมันดัง คือผมชอบมากเลยนะ คือมันมีอยู่อ่าแคทเนี่ยเสียงไม่ค่อยดังหรอกแต่พวก เมื่อก่อนในพวกไอ้นี่ดังนะครับพวกไอ้ไอ้เดวูนะครับผมแต่ตอนนี้มาเป็นมาเป็นดูซานแล้วนะฮะเมื่อก่อนจะเป็นเดวูนะครับ มันมันเสียงไฮดรอลิกเนี่ยมันดังมากเลยนะมันดัง คือผมชอบฟังมากนะฮะ คือเป็นสิ่งที่ชอบมากเลย <laughs> แต่แคทนี่ไม่ดังโกเบไม่ดังนะครับ โคมาสุดังนะฮะโคมาสุดังแล้วก็เอ่อวอนโวแล้วก็อ่าอ่า อ่าดูซานนะครับ จะดังเสียงไฮดรอลิกแรงมากนะฮะ คือเป็นสิ่งที่ชอบมากนะครับชอบฟังมากนะฮะ <laughs> แคทเนี่ยเวลายืดสุดมันถึงจะดังสุบ นะฮะมันจะดังไฮดรอลิกตัด ไฮดรอลิกระบายลมออกนะฮะ แต่ถ้าทำงานแบบนี้ไม่ดังนะครับ แล้วก็อีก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 อันนึงนะครับชอบแท็กนะครับเวลาเดินตับตับตับแต่เวลารถเก่ารถเก่าเนี่ยจะดังแอดออดแอดออดเป็นสิ่งที่น่ารำคาญมากหนวกหูมากคือรถเก่าเนี่ยคือเดินอยู่ตรงนี้เนี่ย เสียงโซ่เนี่ยดังไปประมาณเอ่อ เอ่อเป็นกิโลอะเป็นกิโลนะครับ แต่รถใหม่เนี่ยคือแบบดังเพราะมากอะคือแบบตับตับตับ มันมีป้าคนนึงนะป้าคนนึงชาวบ้านเนี่ยเขาเคยบอกไอ้หนุ่มโอ้ยเอ็งขับรถใหม่ป้านั่งอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ยินเสียงรถเลยไม่ได้ยินเสียงบุงคีเลยเมื่อก่อนนี่ไอ้ไอ้ไอ้หนุ่มคนนั้นน่ะมันเอารถขุดมาขุดให้ป้าเนี่ย ขุดสระของป้าเนี่ยป้าอยู่ตลาดยังได้ยินเสียงบุงกีเลยเขาว่า <laughs> ให้ตายเลย ป้าแกเขาเขาจังเขาเข้าใจคุยนะ ก็รถเก่ากับรถใหม่อะเถอะเอ้ยเสียงบุงกีก็ดังไปธรรมดา กี่นาทีแล้วเนี่ยคุยมาโอ้ยี่สิบนาทีแล้วท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ